กับพ่อใหญ่ย่ำไปอยากกินรสใดก็ใส่ไปใส่ยำแซลมอน แม่ใส่น้ำกระเทียม ชูรสน้ำตาล บักพริกน้ำบักนาวเท่านั้น เฮ็ดบ่เผ็ดดอกยานกินบ่ได้อีปอ
ป้าเฮ็ด ข่อยจะไปแล้วข่อยจะไป้เบิ้งพี่บอยแล้ว
ยำแบบบานๆ ยำแบบบ้านๆครัวบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ เตียงนี่ก็ร้อยปีแล้วเตียงนี่รุ่นพ่อใหญ่บุญบรรพบุรุษครัวไทยก็มีอยู่บ่ไปเฮ็ดจักเทื่อ มาครัวลาวย้ายเฒ่า คนว่าโอ้ยคือเฮ็ดครัวบัง เป็นแต่โสกปรกแต่โอ้ยล้างพื้นซุมื้อเด้อพี่น้องมาจังซี่ เกิดมาอยู่ทำอยู่แบบนี้พ่อแม่พาอยู่จังซี่ อันโต๊ะกินข้าวก็มีนางเด้อนางลงพื้นคือเก่า อืมแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้ว
แม่แล้วข่อยอยากกินหยังเจ้าคือเฮ็ดให้ข่อยเจ้าปล่อยข่อยแล้วนะ
แล้วแล้ว
เจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยังฮะ
อืมแซ่บ
ทำเป็นบ่ได้ยิน
การเมาแล้วมึงปล่อยจนสิเก็บคอตายแล้ว มึงไร้สาระ
ไร้สาระอีหยัง
เฮ็ดให้กินก็ว่าเป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดให้ข่อยกินแม่ บอกสิฮีดหัวเด้อ ซิม
อืมอร่อย
รสนี่ล่ะ ซิม
ข่อยสิไปแล้วเด้เนี่ย งูหาอยู่หั่น
มึงก็โพดกันอย่าเนาะไปหุงข้าวให้บักเต้ยกินซะก่อน
หุงบ่ได้มันสิแสะ
ข่อยหุงกินเองแล้วแม่
โอ้ยฉันหุงข้าวก็หุงบ่ได้เนาะมึงนี่ป่ามึงก็โพดโพดดอก
เกิดมาข่อยคือโชคดีแท้ ได้ผัวดีแม่ย่าก็ดีปล่อยไปสนะก็เฮ็ดให้กินคือเก่า
หนุ่ย
ข่อยเฮ็ดบุญอีหยังแม่แต่ว่าข่อยเฮ็ดบุญมาได้อีหยังจะว่า
ว่าสิ จักกูสิพิจารณามึงมือใดเท่านั้นล่ะปัวกูเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้เด้อ
เจ้าไงข่อยเอาลูกไผ่ไม่มาแล้วก็แล้ว
มาดอก
มึงเอามากูใส่มึงยังไงเหรอมึงออกมึงดึกเป็นสิ
ข้านเว้านะบรรดาเขาก็สิเครียดให้เด้ เอาแซ่บแล้วเศร้าเศร้าปัวเศร้า
แซ่บอีดี
เศร้า สิไปเฮ็ดแนวอื่นแล้วสิไปเฮ็ดกับข้าวอย่างอื่นแล้ว
อื
บักลาหุงข้าวแล้วบ่ลูก
ม
หุงแล้วครับ
เออแล้วแม่พัดพัก
โอ้ยมาน้ำลูกใจแบบม้วนม้วน
<coughs> อย่าแดกดากเงย
แม่แม่ขอจากซิงเกิลด้วย
ได้
หากินตับกินไตกินไส้กินพุงมึงเอ้ยอีลิงหลอกเจ้า